หญิงป้าหญิงอยู่ไหนเนาะวันนี้อยู่ไหนเนาะมาพามาดูต้น ป้าหญิงนี่ดอกอะไรเนี่ย ป้าหญิง ป้าหญิงนี่ดอกอะไร <laughs> หาเรื่องชวนคุยหาเรื่องชวนคุยอันนี้คือต้นลีลาวดีเราถามป้าหญิงนี่ต้นอะไรเออเขาเรียกว่าหาเรื่องชวนคุย รู้อยู่เลยครับผม <laughs> หาเรื่องชวนคุย กับ ใจเจ้าเอ่อเพื่อนบ้านผู้ใจดี ไปไหนเลยมาลุกมาเลยป้าหญิง มานี่เลย มาดูยอดมะม่วงบ้านตัวเองมั่งทุกคน โอ้ยอยากเห็นปีหน้าปีหน้าถ้าเออเลย เลยหน้าหนาวเข้าสู่หน้าร้อนก็ช่วงกุมภาพันธ์มีนามันจะเริ่มออกดอก เออมันจะเริ่มออกดอกแต่นี่เดือนตุลาอยู่ อยากเห็นตอนนั้นจังเลยมะม่วงเบาว่าจะดกขนาดไหน ตอนสั่งเขาบอกว่าดกมาก
แต่งยาว
ป้าหญิงป้าหญิงมาทำอะไรบ้านผมเนี่ย <laughs> ทำความสะอาดใช่ไหม
ไม่ใช่มาตัดหญ้าให้แล้วก็มาสำรวจเส้นทางวันที่เจ็ดเนี่ย จะพาพ่อมาเดินตรงนี้
อ๋อ
ไปเซ็นค้ำให้ลูกกับลูกสองคน
อ๋อเหรอ
ค้ำตรงนี้พ่อทางนู้นมันยอมเดินก็ชอบเดินรวบเอวทัน
อ๋อเหรอ
ชอบเดินแล้วเลยบอกว่าใจเย็น
ก็ก็ต้องต้องต้องอันนั้นออกหน่อยเนาะ
ถ้าตัวเล็กหน่อยจะอุ้มไปแล้วนะพ่อ
เห็นแล้วเห็นหลายครั้งแล้วเนี่ยต้นเอ่อพาราไดซ์อะไรของป้าหญิงเนี่ย เอาเอาอะไรเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ฮะป้าหญิง
ดาวกระจายกับต้นกูด
ดาวกระจายทำไมตัดทิ้งอ่ะ นี่นี่นี่ นี่ใช่
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ต้นกระดาษ
ต้นกระดาษ
กระดาษ
อ๋อตัดทิ้งเหรอ
เพราะว่ามันเกะกะทางเดินเขา
อ๋อนี่เหรอต้นต้นนี้ใช่ไหม
ค่ะสีม่วงพวกนี้ค่ะ
อ๋อก้านสีม่วงนะ
มีสีธรรมดาค่ะสีม่วงสีชมพู สีขาวก็มีสีอื่น
แต่เบิร์ดพาราไดซ์มันก็สวยจริงๆนะป้าหญิง
ค่ะสวยหน่อมีเยอะอาจารย์ขึ้นเยอะมัน
อืม หน่อเยอะเลยเหรอ
หน่อเยอะ
อยู่ตรงอยู่ตรงหน่อมัน
หน่ออยู่นู้น
ไอ้อันนี้ปลูกในกระถางใช่ไหม
ค่ะในกระถางค่ะไม่ได้ลงดินอาจารย์จะเอาหน่อเมื่อไหร่ก็หน่อเมื่อกี้ป้าถอนต้นเนี่ยหน้าม้าไปให้นะหนึ่งกระถางอย่างนี้อยู่ที่ตรงนู้นนะ
ไม่ได้ลงดิน
บ้านอาจารย์อะถอนไปแล้วหน้าม้าเอาไปแช่น้ำให้แม่นี่ไงเนี่ยค่ะต้นหน้าม้า
ไหน นี่หน้าม้าอ๋อนี่เรียกอันนี้เขาเรียกต้นหน้าม้าเหรอ
จ้ะ ค่ะ ปลูกเป็นไม้ประดับได้ลงดินได้ใส่
อ๋อมันมันเหมือนม้าจริงๆนะ
ใส่น้ำได้
เหมือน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 ม้าจริงๆอะป้าหญิง
แม่หนูชอบเลยไว้นู่นละใส่กระถางไว้งามมากกระถางแช่น้ำอาจารย์ไม่ต้องไปปลูกลงดินก็ได้เอาตัดแต่งได้
เหรอ อ๋อ
เอามาจากพักในเลิศ
ไม่มี เอ่อเอาปาร์คในเลิศด้วย
ค่ะก็ก็ทำงานไม่ก็ทำงานในเลิศรถเมล์ขาวเริ่มแรกที่เข้ามา
พันนี่นะ อ๋อ ผมก็นึกถึงว่ามันจากปาร์คในเลิศคือโรงแรมปาร์คในเลิศ <laughs> ที่เกิด
เอาก็น่าคือ ก็น่าที่เขา ก็สร้างเป็นโรงแรมแล้วนะคะ
อ๋อมีส่วนของเป็นโรงแรมด้วยสมัยก่อนเดี๋ยวนี้มันมันเลิกไปแล้ว
ไม่ตอนนี้ขายให้โอสถสภาตอนนี้ไปบูมที่ปาร์คในเลิศหัวหินแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็น ในเลิศ
เป็นลูกน้องนายเลิศ
ในเลิศรถเมล์ขาว
รถเมล์ขาวสมัยก่อนทำรถเมล์ขาว
คือในเลิศมันก็จะมีรถเมล์ให้เช่าแต่ของเรานี่ส่งลูกหนี้เราเข้าคืน
อ๋อเดี๋ยวป้าหญิงป้าหญิงก็เล่าประวัติศาสตร์ของในเลิก <laughs> ในเลิศ
ครั้งแรกของในเลิศปาร์คในเลิศทั้ง
รถเมล์ขาวจะเป็นรถเมล์ดั้งเดิมของสมัยกรุงเทพใหม่ๆใช่ไหมป้าหญิงนะ
ค่ะ กรุงเทพใหม่ๆค่ะ
โอ้ป้าหญิงมากรุงเทพสมัยก่อน มานานแล้วสิงั้นนะ
นานแล้วค่ะรถเมล์เจ็ดสิบห้าสตางค์ค่ะ
เจ็ดสิบห้าสตางค์สมัยนั้นนะ
ครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเจ็ดสิบห้าสตางค์นี่ เอ่อทุกสายเลยเหรอ
ครับทุกสาย
ในกรุงเทพนะ
ครับผม
มีกี่สเอ่อมีมีแค่ในเลิศในเลิศเองเหรอ
ไม่ใช่มีมีรถเมล์อสมทก็มีมาร่วมกันไงในเลิศนี่รถเช่าเวลาก็จะเช่าไปรับพนักงานหรือไปท่องเที่ยว
อ๋อ อ๋อจะสวดจะแต่ในรถเมล์ก็มีเหมือนกันนะ
ค่ะเป็นรถเมล์ที่รับส่ง ก็มีแต่นอกจะเป็นรถเช่าคนก็มาเช่า
อ๋อ อ๋อวันนี้วันนี้ได้ฟังประวัติกรุงเทพของจากป้าหญิงนะสมัยก่อนมากรุงเทพเป็นปีไหนมากรุงเทพปีไหน
อืมเลยเลย สองพันห้าร้อยยี่สิบแล้ว
สองพันร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบผมอยู่ไว้อยู่ไหนวะตอนนั้นนะ
ปากในเลิศรถเมล์ขาว
ยังไม่จบปหก เลยอ่ะ
ปากในเลิศรถเมล์ขาว
อืม
สมัยเมื่อก่อนมาเนี่ยโอ้โหแบบว่านี่ในเลิศเรา พนักงานในเลิศจะต้องแต่งตัวเนี้ยบขาวจั๊วหมดเลย
อ๋อมีหน้าละป้าหญิงเอ่อเรียบร้อย
ขาว
เป็นผู้ดีเก่านี่เอง
ผู้ดีเก่าค่ะ
เออ ในเลิศปาร์คในเลิศสอนมาดี
ในเลิศรถเมล์ขาวแล้วก็มาทำโรงแรมก็พอดีที่ที่ไม่ได้ประจำโรงแรมเพราะว่าตอนนั้นยังไม่จบรามเขาคัดที่พวกปริญญาเรายังไม่จบ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เขาก็ต้องออกออกมาอยู่เอ่อสีไทยที่ทำลูกชิ้นไส้กรอกนี่แหละค่ะ
อ๋อ
มาอยู่สีไทยสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
อ๋อ
สีไทยนั่นแหละทำลูกชิ้นไส้กรอกทำไข่ หมอเรื่องรักหนี้สินทำสารพัด
อ่า อ๋อวันนี้ได้ฟังประวัติของป้าหญิง
ก็หมด ย้ายบริษัท
โอเคโอเคโอเค
บริษัท แต่
เออว่าผมก็ว่าจะไปหาน้องหมาน้องแมวซะหน่อยแล้วไปเจอไปเจอป้าหญิงแล้ว
หาเรา
ก็เป็นโอ้ใส่สีส้มเหมือนกันนะอยากเห็นแมวส้มอ่ะ <laughs> อันนี้ก็แมวส้มเหมือนกันป้าหญิงใส่ชุดส้มเหมือนกัน
แต่แบบผู้ดีเก่าค่ะนี่อยู่บ้านเดียวกัน
อ่า อ่าอ่า นะครับผมขอบคุณทุกๆคนนะครับผม
คุณครับผม
ขอบคุณ เอฟ ซี ป้าหญิงนะครับผม
คุณครับผม เลยไม่สวยเลยเห็นไหม